กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆเลยพ่อแม่พี่น้องโดย กับ สีเมื่อหับทางน้องลินไปโรงเรียนคือเก่ามื้อนี้กับพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ปรับเป็นกองหลังที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ย่างแถวนี้จักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง โดย แบกอะแม่แม่น้องเหล่ว่าใกล้สิออกลูกแล้ว แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดดอก ไม้นี่อัน เพิ่นตัดเห็นหยังก็บ่ฮู้ไม้ติ้วพ่อแม่พี่น้อง ตัดขายบ่ ได้ยินแว่วๆว่าตัดขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบสมมุติว่าไปอั่น เฮ็ดทานนี่ก็แบบกล้าขนาดไม้ติ้วนี่พ่อแม่พี่น้อง บักใหญ่บักใหญ่เลย ตอนนี้ก็ตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเลย อากาศก็ยังหนาวๆหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันร้อนยามหนาวแล้ว กลางคืนแห้งหนาว ดอกยังดีอะนะ ไก่ยังคันว่าเช้าอยู่ น้องทิ้งโทยจะเป็นหยังไห้อยู่ตื่นมาแต่ละมื้อก็ได้ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหล่กับสีเมื่อเฮือนก่อนมานี่ เมื่อหับน้องลินก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเฮือนที่เรียบร้อยแล้ว ปู้ มาเมื่อกี้นี้อันขี่รถมาป้า หนาวแห้งขนาดพ่อแม่พี่น้อง หนาวแท้หนาวว่าทั้งน้องแหล่ ปิวไปเลยอย่างก็ได้ขี่รถมันก็ต้องหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เคยเอาเมื่อไห้เผื่อละตีเถื่อหนึ่ง เมื่อให้เพิ่นตำบัดสิตำกินน้ำกันแบบ ค่ำมืดก่อนแล้วก็ บ่ได้ตำซ้ำ ทางน้องแหล่ก็มาก่อน โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขึ้นไปอัน หาอันอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย พ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่เห็นแมงคาม <laughs> เอ้า นี่เลย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระถาน้องลินก่อนหน่อยหนึ่งเพิ่นหาธงเครื่องเพิ่น มากะเออ เมื่อก็จะไปหาเอาน้องละน้อยอยู่เพื่อน ให้เพิ่น แต่งตัวถ่าพ่อแม่พี่น้อง ลินปิดไพ่นี่ดูละ อ่ะสบายดีอัน ป้าลุงเนี่ย
สบายดี
โดย มา ไปปิดไพ่เนี่ยเด้อไพ่อ่างปลากับไพ่อยู่เฮือน เพิ่นเอามาให้น้องเหล่พ่อแม่พี่น้อง เจ้าตู่ไปจักไปใส่มือนั้นเอ้ยมีนามาเพิ่นยัง มาอยู่พ่อแม่พี่น้อง เราอาบน้ำให้เพิ่น บัดนี้เอิ้นมาก็บ่มาจักอยู่ไส อยู่แถวพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นทางน้องแหลก็เก็บมาให้แม่อยู่มักเพชรก็ได้ ลินปิดเทิดไพ่นะลิน ไพ่อยู่อ่างป้านี่นะ ถ้าน้องลินแป๊บหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ท่านได้ปิดไพ่อยู่บอกให้เพิ่นปิดเกี่ยวบ่ปิดจักเถื่อ แมงข้ามนี่ก็เกาะเจ็บ ใบมะฮุงโคตรใหญ่เลย ต้นกล้วยนี่ก็ซองซองออกพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่สูงสูงนะ ดินเอ้ย ลงมาเถิดเห็นยังเด้อ ทางน้องแหล่มากับจอดรถไว้อยู่นอกผู้พ่อแม่พี่น้อง นี่สิไปหาบ่น้องละน้อยแล้วก็ไปเลยบัดนี้ ยังสิถามน้องลินอยู่ว่า แม่นบ่ต้นมักถั่วแห่นะบางเถื่อเพิ่นฮู้ ทางน้องแหล่ว่า อยากแม่นบักย่างเขาไปเบิ่งคักๆกดใบมันบ่อยากแม่น ลินมาเบิ่งดูนี่ แม่นบ่อันโกมาถั่วแห่ มักถั่วแห่หั้นแหล้ว แม่นบ่ นี่ได้ แม่นบ่ กระเป๋าก็อยู่เฮือนพุ่นแหล้วเนาะ ไปบัดนี้
เนี่ยอีปูแล้วเอามาปลูก
อืม โดยพ่อแม่พี่น้องก็มาหับน้องละน้อยบัดนี้นะ สบายดีป่ะลุงเนี่ยละน้อย
ไปดี
โดยกินข้าวแล้วหรอบ่ละ หืม ปีหน้ามาดู อืม เปียผมงามแท้บาดนี้โอ้ ไผเปียให้แม่บ่
เออ
โดยบัดนี้
โดย จะบอกกินข้าวปะ เอาเลยเอาเลย ว่า
เกิบเอ้ยอยู่ได้ ตอนนี้กำลังสิความทางพ่อแม่พี่น้อง ถ้ารถ ก่อน
เปิดแล้ว
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ มาฮอดโรงเรียนแล้วแต่ว่าต้องขวางทางไปก่อน เพราะว่ารถก็อยากหลายๆหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
หน่วยหนึ่ง
น้อยหนึ่งยังหลายเติบด้วยเนาะลิ ก็ความยากน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งอีกแล้ว รถทางนี้บ่มีมันมีรถทางหลังอีก รถทางหลังบ่มีเป็นยังรถทางหน้า
ใกล้สิฮอดแปดโมงแล้วแหละเอ้ยแหละ
อืม ถึงยัง รถยังหลาย ฝากได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ความทางแบบนี้ก็ต้องระวังตลอดเวลา รถทางหน้าทางหลังมาตลอด โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดโรงเรียนแล้วน้องๆเพิ่นก็สิย่างเข้าไปเลยพ่อแม่พี่น้องโดย
สบายดี สบายดี
โดยไปล่ะตั้งใจเด้อ ตั้งใจเรียนเด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทั้งน้องเล็กก็มาส่งเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วแบบ โรงเรียนกับแบบ มีอันนี้โคตรงามเลยพ่อแม่พี่น้อง ผู้ชุดไปฮอดพุ่นเลย ไปฮอดทางเขาพุ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง ย่างเข้าไปแล้วสุเพิ่นก็ได้ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหล่ก็สิกลับไปเฮ็ดเวียกบอนน้องแหล่คือกันมื้อนี้กะ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อกะถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ ก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อแล้วก็คอยกดติดตามให้แหละพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี